แสงแห่งสติในวังวนแห่งกิเลส ณ กาลครั้งหนึ่ง ในแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ มีนครใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำ ผู้คนในนครนั้นมั่งคั่งด้วยทรัพย์สิน อุดมด้วยศิลปวิทยา แต่หัวใจของผู้คนกลับเต็มไปด้วยความเร่งรีบ แข่งขัน และความทะยานอยากไม่รู้จบ นครนั้นมีพระราชาผู้ครองแผ่นดินด้วยอำนาจและความสามารถ หากแต่ในห้วงลึกแห่งจิตใจ พระองค์กลับหวั่นไหว ไม่เคยพบความสงบแท้จริงเลย พระราชาพระองค์นี้ทรงได้ทุกสิ่งที่มนุษย์ปรารถนา วังใหญ่ ข้าราชบริพารนับร้อย นางสนมงามเลิศ และทรัพย์สมบัติที่ประเมินค่ามิได้ แต่ยามค่ำคืนเมื่อเสียงดนตรีเงียบลง และผู้คนหลับใหล พระองค์กลับนอนไม่หลับ ความคิดวนเวียนถึงการรักษาอำนาจ ความกลัวการสูญเสีย และความไม่แน่นอนของชีวิต คืนหนึ่ง พระองค์ทรงฝันเห็นตนเองยืนอยู่กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ แดดแผดเผา ผืนทรายร้อนระอุ พระองค์เดินไปเรื่อยๆ ด้วยความกระหาย จนพบแสงสว่างเล็กๆ อยู่ไกลลิบ เมื่อพระองค์เดินเข้าไปใกล้ แสงนั้นกลับกลายเป็นพระดาบสชรา นั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้เพียงต้นเดียวในทะเลทรายนั้น พระดาบสเงยหน้าขึ้นและกล่าวว่า ผู้ครองนครทั้งหลาย มักหลงคิดว่าตนยิ่งใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว ใจของเขากลับเล็กกว่าดุนฝุ่นผง หากไม่รู้จักสติ พระราชาสะดุ้งตื่นจากความฝัน เหงื่อชุ่มกาย พระองค์ทรงรู้สึกว่าความฝันนั้นไม่ใช่เพียงภาพลวง แต่เป็นถ้อยคำเตือนจากบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น รุ่งเช้า พระองค์ทรงเรียกเสนาบดี และประกาศว่าจะเสด็จออกจากวังชั่วคราว เพื่อแสวงหาคำตอบแห่งชีวิต ข้าราชบริพารต่างตกตะลึง ไม่มีใครกล้าคัดค้าน พระองค์จึงปลอมพระองค์เป็นสามัญชน เสด็จออกจากนครไปเพียงลำพัง ระหว่างทาง พระองค์ได้พบผู้คนมากมาย ชาวนาเหน็ดเหนื่อย พ่อค้าเจ้าเล่ห์ นักรบผู้กระหายชัยชนะ และฤาษีผู้สงบนิ่ง ทุกคนล้วนมีเรื่องราว มีความทุกข์ และมีเหตุผลของตนเอง พระราชาเริ่มตระหนักว่า ไม่ว่าชนชั้นใด ต่างก็ถูกกิเลสครอบงำในรูปแบบที่แตกต่างกัน หลายวันผ่านไป พระองค์เดินทางลึกเข้าไปในป่าใหญ่ จนพบกระท่อมเล็กๆ ริมลำธาร ใต้ร่มไม้ใหญ่ มีชายชรานั่งสมาธิอยู่ ใบหน้าสงบ ดวงตาปิดสนิท แต่เปล่งประกายแห่งเมตตา พระราชารู้ทันทีว่า ชายผู้นี้คือผู้ที่ปรากฏในความฝัน พระราชาคุกเข่าลงและกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีทุกสิ่ง แต่ไม่เคยมีความสงบ ขอท่านโปรดชี้ทาง พระดาบสลืมตาขึ้นช้าๆ และกล่าวว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่การได้มา แต่อยู่ที่การรู้ทัน จากนั้นพระดาบสได้สอนเรื่องสติ การรู้เท่าทันความคิด ความอยากและความกลัว ท่านมิได้สอนด้วยถ้อยคำซับซ้อน แต่ให้พระราชานั่งฟังเสียงน้ำไหล มองใบไม้ไหว และสังเกตลมหายใจของตนเอง วันแล้ววันเล่า พระราชาอยู่กับพระดาบส ฝึกสติอย่างเรียบง่าย จากใจที่ฟุ้งซ่านค่อยๆสงบ จากความอยากที่รุนแรงค่อยๆคลายตัว พระองค์เริ่มเห็นว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่ไม่รู้จักพอ วันหนึ่ง พระดาบสกล่าวว่า ถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องกลับไปยังที่ของท่าน แต่จงจำไว้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองผู้อื่น แต่คือการครองใจตนเอง พระราชากราบลงด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง และออกเดินทางกลับนคร เมื่อพระองค์กลับถึงวัง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ใจของพระองค์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พระราชายังคงปกครองบ้านเมือง แต่ใช้สติเป็นหลัก ทรงฟังเสียงประชาชน ลดความโลภ ลดความโกรธ และใช้ปัญญานำอำนาจ นครนั้นจึงค่อยๆ เปลี่ยนจากสถานที่แห่งการแข่งขัน เป็นแผ่นดินแห่งเมตตาและสมดุล ชาดกเรื่องนี้สอนว่า ไม่ว่าผู้ใดจะสูงส่งเพียงใด หากขาดสติย่อมเป็นทาสของกิเลส แต่เมื่อใดที่รู้จักหยุด รู้จักดูใจตนเอง เมื่อนั้นแสงแห่งปัญญาย่อมส่องทางให้ชีวิตพบความสงบที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับผมตาหยี กฎแห่งวิญญาณ Spirit Law ช่องทนายวิญญาณ สวัสดีจ้ะ